หัวทาบี สุก โอ้ย มือไปสู้นะลันพร้อม ทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชม มื้อนี้เราก็ได้ออกมาให้อีกได้มื้อนี้มาเบิ่งเขาดุด สวนมันให้ เขาดุดบ่แล้ววานนี่กะ มานี่กะ หกน้ำ จมูก แตงโมบ่ได้มาแตงโมเขาโรงเรียนอยู่ กินแล้วข้าวนั่นล่ะ
เขากินอยู่อาหารครับ
มามื้อนี้ก็เอาเป็ดมาต้มสู่เขากิน แทนอาเทียงกับเขาถูหายแปดเลยได้ นี่ก็ตักน้ำมาไว้ใส่ นะอันนี้เอามาเห็ดสู่เขากินมื้อนี้ เป็ด ต้มเป็ดบ่เฮ้ยเฮ็ดได้กิน
ต้มต้ม
ต้มเอา นี่นะรถเขาเบิกกะยังบ่ทันแล้ว โอ้มีปลาอยู่กระโดด มื้อนี้ถือแหมานำได้มื้อนี้ มาซ่อมเบิ่งปลาบ่อน อยู่นี่เขาใส่หม้องไว้นี่แต่เห็นปลาลอยไปลอยมาอยู่ เห็นปลาสัตว์วูดไปวูดมาอยู่ในนี้ได้ คือน้องนี่ค่อยปล่อยปลาจระเม็ดลงไปมื้อนะสองทง ปล่อยแล้วจังได้ฮู้จัก ว่ามันกินปลาหน่อยเห็น เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์บอกมา ถ้าแม่นฮู้จักก่อนหน้านั้นก็คือสิบ่เอามาปล่อยใส่น้องดอก แต่ปล่อยลงไปแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้แหละ ไปจอบปลาก็บ่เห็นมันขึ้น ก็เลยขึ้นมา มาเฮ็ด ปิ้งเป็ด ปิ้งหัวมัน ปิ้งหัวเป็ดกับ ปีก นี่ ตีนมัน จะเอาบีมันใส่บีเป็ดนี่ ปิ้งทาบีมันจังแสบ นี่โอ้แตก อืม ปิ้งหัวทาบี ส่วนเราเห็ดกินถานะสิต้มเป็ดถาเขา คืออานาสิต้มเป็ด เห็ดกินถาเขาเจ้าหน้าเขาขึ้นมาตอนเที่ยงถึงสิได้กินข้าว นี่สิปิ้งเอาอันนี้ อืมปิ้งหัวทาบีก็ใกล้อยากสุกละ อันนั้นก็ยังคั่วบ่แล้วได้ ผักต้มตัวนั้น สมุกกินบ่ได้และปิ้งหัวทาบีเถอะ เด็กน้อยกินบ่ได้เขาวะ เด็กน้อยห้ามกินปิ้งหัว ทาบี คาลัม สุก พอดี
เอาพี่เด้อ เอาพี่มา
ปิ้งหัวทาบีเขาว่าเด็กน้อยห้ามกิน กินละ ห้าม
เก่งไว
เราเด็กน้อยห้ามกินน่ะเอาไปเมดอัน
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง อันนี้นะต้มเป็ด จะน้อยสุกเลยเขาจังสิได้กินข้าว เดี๋ยววันนี้ฮะมาหาหมดแดง ที่เอาไปใส่ต้มเป็ดให้ได้หาง กวาดใส่
นี่
ลองดูมันพอบ่ นี่นี่นี่หางนี่นะ คันพอแล้วก็ยาคันบ่พอก็เอาหาใหม่ เก็บไปยังดอกกระเจียวนะ
จะไปกิน
ลายบ่ คือสิบ่ลายแล้วเนาะ อยู่ห้างพูมันต่ำๆ มองกงม่วงกกนะ นี่นะหางหมดแดง เอามาใส่ต้มเป็ดอันนี้ เอา ขุดใส่ลงดู
บ่มี
บ่มีโอ้ลุก
ที่ห้างนะ
ก็เห็นห้างหนึ่งอยู่นี่ไปใช่แล้ว
นี่กัดกกนี่ เออ
ห้าง พอไปจัก เออนักได้ห้างนี้เลย
นักเลย
นี่เลย
เออหาเลย
เฮ้ยเดียวหนึ่ง
นี่คือห้างเนี่ย
เอาห้างไม้อีก ห้างมดแดงเสืออยู่เทิงกกม่วงนี่ลาย มีแต่ห้างใหญ่ๆ เบิ่งห้างนี้ลองเบิ่งมีบ่ โอ้มีอยู่ โอ้แม่มดดำทั้งหลาย
มันจะไม่หิว
พอแล้วทำ เอาไปใส่ต้มเป็ดเอานะ เอาฝาน
เอาโอนปะ
เมื่อไปลาไป
เอาหาไม่ได้
ก็ได้มาหอดเที่ยงเลย ต้มเป็ดกับสุกเลย
มาหานกกระเจียวนะโอนนะฮะนกกระเจียวคาลายดี
อืม
หาเมื่อนึง
ดอกกระเจียวแดงก็มีได้
เปลี่ยน
เที่ยงกินข้าวบัดนี้
ย้ายนะเฮ้ยเชิญนะ
ระหว่างที่เฮาทาเขาไทยไห้นี่เฮาสิเฮ็ดแหวได้แหวไก่ป่า ไปยายแถวแคมไห้นี่แหละ เห็นนะเสือกเขาสิเฮ็ดแหวไก่ป่า นี่นะแหวเฮาเฮ็ด สิไปเฮ็ดใส่แหวไก่มื้อนี้ เฮ็ดแหวเหยียบมื้อนี้นะ คันได้ก็มีโอกาสได้ไก่โตเป็นๆ อันนี้เฮ็ดแต่น่ารักนะนะมัน ระหว่างเฮ็ดแหวนี่ก็รถเขามาทูให้อยู่ฝากเบื้องนี้เลยนะ เพราะว่าเบื้องนี้ก็ จ้างต่ออีก แต่ก่อนว่าจะเฮ็ดแต่ฝากเบื้องนะ นี่ก็แล้วนะเฮาเฮ็ดอันนี้ มีแต่ไปเลยจังสิเฮ็ด ตัดลักมัน ตัดลักกับไม้อันนะมัน ไปเฮ็ดแต่พู้นแหละ
เฮ็ดชิเลย
แคมให้ไป คือจังน้อยจังสิได้ไป ใส่แหวไก่ไว้แล้วก็ไปยามแหวแล่นเลย ที่ใส่ไว้มื้อหน้าแหวแล่น อยู่ให้ตัวผู้ นี่นะให้รถเข้ามาเบิกข้างหน้าเที่ยงนี่ เบิ่งรถเข้าก่อน เบิ่งรถเข้าดุดเบิกหน้าเที่ยงนี่ก่อนเลยจังหน่อยคำๆจังหน่อยจังสิไปหาใส่แหวไก่นะเฮ็ดไว้ละ คันหนึ่งมาเบิกอยู่ข้างนี่มามาเบิกปลาข้างนี่ อีกคันหนึ่งไทยอยู่ฝากเบิกนะ คันนี้ไทยอยู่ฝาก อยู่ฝากนี่นะ ข้างนี้ก็ท่านได้แล้วไทย เพราะว่าห้ากระไทย แต่บัดนี้เริ่มคำเลยสิไปเฮ็ดแหวไก่ป่านะบัดนี้ เฮ็ดไว้พอได้ยามเฮ็ดอยู่แคมไฮ่ต้นน่ะนะ บ่อนที่ไก่กันกับบ่อนเฮ็ดแหวแล่นนั่นแหละ เพราะว่าไก่ป่าหลายแถวนะ แล้วสิไปยามแหวแล่นเลย ให้รถเขา ดุดอนาถาบัดนี้ให้เขาไถถา แล้วก็ได้มาหอดไห้เนี่ยนะ หอดเที่ยงนี่แหละจังหน่อยเลยสิเข้าไป ยามเบิ่งแหวแลนซะก่อน จั่งสิได้ไปเฮ็ดแหวไก่ บ่ถือ สงสัย มีถอตัวเดียวนะบ่ มื้อแล้วมันยังละมาใหม่อีกแลน ว่ายามนี่มันลงมันขึ้นกกนั้นลงกกนี้แหละแลน นะแล้วบัดนี้เราสิไปเฮ็ดแหวไก่ป่า ลืมสังเกตนะเขามายามแหวแลนนี่ ห้องนี้โลด ไก่ป่าสะนะ <coughs> นี่ก็ อยู่ใกล้กับแหวแลน อืมแหวเฮาสิเฮ็ดอยู่ดีนะ เพราะว่าไก่ป่าสะหลายแถวนี้ ทั้งหมดสิเฮ็ดอยู่สี่อันแหวมื้อนี้แหวไก่ ไม้อันเหยียบมันหาเก็บเอาไม้อันนี้นะ โอ้บ่ถึง นี่คือแหวเหยียบได้ ขันเห็ดแหวข้อนะ จนลายได้สิได้ตาย ขันเห็ดแนวนี้นะมีโอกาสได้ไก่เป็น ว่ามันถือแข็งมัน ถือขามัน โอ้ย มือไปสู้นะลั่นพร้อม ถือมือพร้อม ก็แล้วนะแหวไก่ล้างที่หนึ่ง แล้วเราจะได้ไปเห็ดอันต่อไปอีกบัดนี้ แถวนี้ก็หาแนวอันที่มาอันนี้ไว้ อ่ะแล้วเราจะไปอันต่อไปอีกบัดนี้ เพราะว่าไก่สะลายแถวนี้เราสิเฮ็ดอยู่สี่อันทั้งหมด มานี่พอแหวพอแหวเห็นเขาได้นี่ เขาเห็นแหวเห็น แล้วก็แล้วนะแหวอันนี้คืออันสุดท้าย เฮ็ดมาสี่อัน ทางมันเป็นทางแบบนี้แหละไก่มักเที่ยว มันมาเหยียบใหม่เนี่ยมันก็หลุด แล้วก็ แล้วก็แล้วนะเฮ็ดแหว ส่วนหลายเฮ็ดแหวแบบนี้มันสิถือขามันได้ส่วนหลายเลยอยากได้ไก่แบบตัวเป็นๆใส่ปลา ก็มาฮอดเที่ยงแล้วปะนี้ แถวนี้เขาก็ดุดแปลนเบิดเลย ข้างเที่ยงนี่ก็แป้นเลยได้ปะนี้ เบิกข้างเบิกนี่ สองล้านหาข้างเบิกนี่ มันก็เทินว่าเขามาเห็นแล้วก็ให้เขาเห็นให้เลย ถ้ามาลายเทือละน้อยแล้วมันสิแพงกว่า เบิกแล้วก็ไทยได้อันนี้ก็ไทยคือกัน ปลูกมันใส่แต่จักสิดีหรือบ่แลข้างเบิกนี่มันเป็นหิน นะเป็นใหม่เป็นยังนี่ทูลงท้ายนี่ มันหกในปลาคือสิสนดี รถคันนั้นก็มาแล้วนะบีแตกไทยยังพันแล้ว นี่ไทยขางหากระไดขานี่ ยังขางเบืองนะ คือแล้วเวียก็น่าจังสิได้เดินทางเข้าป่าคลิปเข้าป่าก็ได้รอไปก่อน เพราะว่าให้เขาดุดอันนี้ แล้วก็คำได้ปะนี่ มันจะได้เมื่อ อันนี้ข้างคนดุดกับเขาก็นอนนี่คือเก่า นั่นแหละคลิปนี้เราก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอขอบใจที่ติดตามและรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่ บายเด้อ
บ๊ายบาย
แถวบ่อันวองนะ <laughs>